สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำเมนูปลาแกะราดข้าวเหนียวนะคะ ปลากะพงทอดนะคะ ที่พอลล่าทอดไว้นะคะ ก็ทานไม่หมดก็มาทำเมนูนะคะ ง่ายๆนะคะ เป็นเมนูปลาแกะเขากำลังฮิตมากเลยแถวกรุงเทพนะคะ อันนี้ก็คือพอลล่าจัดจานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มสามรสนะคะ อันนี้ก็คือข้าวเหนียวหุงใหม่ๆเลยนะคะ ส่วนมากเขาจะใช้ข้าวสวยใช่ไหม ปลาแกะราดข้าว แต่สูตรของพอลล่านี่ค่ะนะคะ จะทำเป็นปลาแกะราดข้าวเหนียว คือปลากะพงทอดครึ่งหนึ่ง ส่วนหัวพอลล่าก็ทานอีกนะคะ ส่วนนี้ก็จะมาทำเป็นปลาแกะราดข้าว เป็นเมนูที่กำลังยอดฮิตมากเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอเตรียมแกะปลาก่อนนะคะ นะคะ ที่กรุงเทพเขาก็ทำปลานิลเนาะ พอลล่าใช้ปลากะพงนะคะ เป็นเมนูปลาแกะ <laughs> เมนูยอดฮิตใช่ไหมคะ เขาแกะส่วนครีบออกก่อนใช่ไหมคะ เนี่ย เราก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ทำให้เพื่อนกับเมนูยอดฮิตปลาแกะนะคะ ปลาก็ร้อนนิดนึงนะคะ ส่วนหนังใส่เลยค่ะ ค่ะทุกคน เมนูปลาแกะราดข้าวน้ำจิ้มสามรสของพอลล่านะคะ ทำออกมาสีสันน่าทานนะคะ เมนูปลากะพงแกะราดข้าวเหนียวน้ำจิ้มสามรสง่ายๆ สไตล์พอลล่าเป็นเมนูยอดฮิตที่เขากำลังโด่งดังทางกรุงเทพนะคะ ก็พอลล่าก็แกะปลากะพงทอดราดข้าวเหนียวนะคะ อร่อยมากค่ะนะ ปลากะพงก็มันนะคะ กรอบนอกหนังกรอบนะคะ นุ่มในนะคะ อร่อยมากค่ะ มา มา มาทานด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ มาทานปลาแกะกับพอลล่านะคะ ปลาแกะร้านวิวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย